กระบะอีซูซุตัดหน้ากระบะวีโก้ถูกชนกลางลำ โชคดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ เวลาประมาณ 10 นาฬิกาวันที่ 26 พฤษภาคม 2558 บริเวณหน้าร้านปิยณัฐคาแคร์ ถนนสายสุขุมวิท ตำบลวังกระแจะ อำเภอเมืองจังหวัดตราด รถยนต์กระบะอีซูซุถูกรถยนต์กระบะวีโก้ที่มาทางตรง ชนบริเวณช่วงท้ายรถ ทำให้ล้อหลังและตัวรถด้านขวาเสียหาย ขณะเดียวกันรถกระบะวีโก้ได้รับความเสียหายด้านหน้า สาเหตุมาจากรถกระบะอีซูซุตัดหน้าเพื่อเลี้ยวรถกลับ โชคดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ จากนั้นร้อยตำรวจโทณรงค์โสดก ร้อยเวรสภ.เมืองตราดเดินทางไปในที่เกิดเหตุ พร้อมกับทำบันทึกก่อนจะเรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาตกลงชดใช้ความเสียหายต่อไป